ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมากับพี่เอ Capital อีกแล้ว ตอนนี้อยู่กับ EP 2 กับ TalkTalk สาระน่ารู้จาก SBT 05 นั่นเองนะครับนะ ก็เรียกได้ว่าเราจะมาอ่านการ์ดแล้วก็วิเคราะห์กันนะ จากผู้มีประสบการณ์ทั้ง 3 ท่านนะครับ เป็นคุณนามิดาแล้วก็คุณเจตแพ็กสวัสดีครับผม
อยู่
สวัสดีครับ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 
นั่นแหละมีเอ็กโคด้วยอ่ะเราไปต่อจากคราวที่แล้วกันเลยนะครับ ว่ามันจะมีอะไรน่าสนใจต่อเนื่องกันไปเลยนะ ไปต่อเลยครับผมอ่ะพี่เอเปิดให้มังกรปีศาจนะครับคาบรานะครับ หน้า 4 หลัง 2 1 critical size 1นะครับ เป็นมังกรปีศาจเนาะเคาน์เตอร์ หากเรามีมังกรปีศาจอยู่บนสนาม เลือกการ์ดบนสนามเรา 1 ใบ สามารถทิ้งการ์ดใบการ์ดนี้จากบนมือนะ หากทำใน turn นี้การ์ดที่เลือกได้รับ power 5,000 จากนั้นหากเรามีพลังชีวิต 6 หน่วยหรือต่ำกว่าใน turn นี้การ์ดที่เลือกจะได้รับ power 10,000 แทน เฮ้ย 100,000
ไม่10,000พี่100,000
ใช่ 100,000 แทน
เฮีย
ตอนแรกได้ยิน10,000กำลังจะบอกว่างั้นๆแต่ 100,000นี่ก็โอเคอยู่โอเค
ก็ มันก็โอเคแต่ว่า
ไอ้คาบลา
ก็มันเอาเป็น sideboard ได้เนาะมันต้องดูก่อนว่ามันตีถึงหรือเปล่า เดี๋ยวนี้มันตีถึงกันหมดเนาะไม่แน่ใจ
แต่ ก็มีตัวบวกหมื่นที่อยู่ในโซลอยู่แล้วอะ
ใช่ใช่
แล้วก็มีบวกผมก็ถึงอยู่แล้วนะ
ก็ต้องรอดูนะอ่ะไปต่อเลยมังกรปีศาจนะครับเคอร์วุสนะครับไซส์0หน้า 1 หลัง 2 1 critical เมื่อการนี้เข้าสนามนะ ได้ gauge เนาะได้ gauge หากเรามีพลังชีวิต6หน่วยต่ำกว่า ก็เอาไปเลย3 gauge
หาสี่เกียร์ไป
ตัวเลย
<laughs> ง่ายๆ
ไปเกม
มันไม่ได้สิ
ที่มี
ใบต่อไป
มันไม่ได้บอก มันไม่ได้สีมันไม่ได้บอกว่าแทนนะ แสดงว่าได้หมดนะครับ
ได้สี่เกียร์แบบเบิ่มๆเลย
ใช่ อ่ะไปอุ้ย ไปต่อไปนี่มัน
อุ้ย
จบหลังหักกันเป็นแถว
รีจุ้มแบบอุบาท
หักแล้วหักอีก
เนี่ยโดนไมเทิร์นเขายิงมาแล้วยังจะโดนไอ้นี่ยิงอีก
Death Sacrifice ระเบิดมอนกี่ใบก็ได้แล้วจั่วตามนั้นนะครับ ใบถัดไปเลย อ่ะ ให้คุณเจ็ตแพ็กหน่อย
นะ เดียบลอสดิสโพชั่น
ว่ะเฮ้ย เป็นมังกรปีศาจโอเค
อ่า แล้วก็ทำลายเรามีพลังชีวิตหนึ่งหน่วยเราสามารถร่ายการนี้ได้โดยไม่ต้องจ่าย cast cost cast cost ทำลายมังกรปีศาจบนสนามเราหนึ่งใบและจ่าย2 gauge
อืม
เคาน์เตอร์เลือกใช้หนึ่งอย่างจากด้านล่างนี้อย่างแรกทำลาย monster ทุกใบบนสนามคู่แข่งอย่างที่สองทิ้ง
อืม
gauge คู่แข่งไม่เกินสามใบ
อุ้ย นี่ก็เอา
โอเคละน่ากลัว
ไว้แก้บีลอสได้นะ แบบหมายถึงว่าก่อนจะประกาศบีลอสเนาะ เราเห็นเขาทำท่าก็จัดซะก่อนนะ
เห็นเขาไล่ไม้ตายไงเขาไล่ไม้ตายชาร์จเกตมาเลี่ยมเลยกูตัดแม่งเลย
<laughs> นั่นแหละครับผม ไปต่อเลยครับ คุณเจแพ็กครับ
ต่อไปเป็น เดียบลอสซิลไอชิวไม่ใช่ซิล
ใช่
ได้การนี้ได้เมื่อคู่แข่งโจมตีใน turn คู่แข่งและเรามีมังกรปีศาจอยู่บนสนามยกเลิกการโจมตีจากนั้นหากชีวิตหกหน่วยหรือต่ำกว่า นำอาชาร์จหนึ่ง gauge และจั่วหนึ่งใบ
คือมันเล่นเหมือนห้าเขาเลยอะเล่นแบบ life ต่ำ6แบบทั้งนั้นเลยอะ เออ
จะต่ำกว่านั้นอีก
เอ้ยแต่มันมีอันที่มันเหลือหนึ่งนะพี่
ใช่นั่นแหละนั่นแหละมันจะเล่นโคตรต่ำเลย นะโอเค
ได้
ไปต่อเลยการเซตอ่ะคุณอามิดะมั่ง
เพลงวอแห่งจันทราสีชาติ
ว่ะ
เวทมนต์หน้าเผ่ามังกรปีศาจแล้วก็ชาร์จ เป็นเวทเซต เมื่อ monster มังกรปีศาจ เข้าสู่สนามได้สอง gauge ติด turn ละครั้ง
อืม อืม
อีกเทคนึงคือหากพลังชีวิตเรากลายเป็นศูนย์เราสามารถนำการ์ดนี้ลง drop หากทำทิ้งไปบนสุดหากการ์ดนั้นเป็นมังกรปีศาจพลังชีวิตกลายเป็นหนึ่ง <laughs> เซตได้ใบเดียว
อ้าว คืออารมณ์เหมือนกับว่า
คุณเนาะ
เรากะว่าจะต้องเป็นมังกรปีศาจทั้งเด็กอ่ะ
นี่มันเหมือนการ์ดของแดนชำระไอเวทดาร์กเน็ตอะ
ก็ต้องเด้งแรก โอกาส
อืม
อืมโอกาสมันแทบจะ90 90เลยไอ้90%เลยที่จะติดเพราะเด็กมัน
ใช่
อย่า
จะเป็นปีศาจ
ลองไล่ละกันต่อจากนี้เราก็มาไล่เช็คแล้วกันเพราะมันจะทำให้เล่นง่ายขึ้นเยอะ เออนะโอเคไปต่ออ่ะคุณอามิดะ น่ารักจัง
โอ้ยอีกระต่ายลืมตาตื่นกาแลบิด
<laughs> น่ารักจัง
มอนเตอร์ไซส์ศูนย์นะหน้าหลัง1,001คี เผ่ามังกรเทพเมื่อจบการต่อสู้ของการนี้สามารถนำการนี้ลง
111 อืม
drop หากทำโจหนึ่งนะ แล้วก็อีกเทคนึงคือเมื่อการนี้แสดงจากความสามารถได้เกียรติ
น่าจะไม่ได้ใส่มั้งเนี่ยถ้าแบบเนี้ย หรือได้ใส่หรือเปล่า
ไม่ได้ใส่
อะไรเนี่ย
อ้าวมาแล้ว Dragonic Exchange การ์ดเปิดเกตในตำนาน
โว้ย รีไมเทิร์นยังไม่โวยยังจะไมนี่อีก
สุดยอด อุ้ย
อุ้ยไปต่อไป
ดราก้อนบาย <laughs> รีอีกแล้ว
เนี่ยกูต้องการอยู่พอดีเลย
แสงแห่งห้าเขามันรีมาอีกแล้วนี่
มีของดีของดีกำลังต้องการอยู่
นะ หนึ่งหน่วย ก็ได้เกรดหนึ่งแล้วนำห้าเขาไม่เกินหนึ่งใบจากดอกขึ้นมือนะอันนี้มีมาก่อนแล้วนะครับ ไปต่อเลยอ่ะ
ใจเย็นละ
ศึกเทวะคลื่นเพลิงสังหารนะครับรายได้เมจีบูอยู่ในสนามใจหนึ่งเกต ทิ้งโซทั้งหมดของการ์ดบนสนามคู่แข่งหนึ่งใบจะทำลายการ์ดนั้นโอ้โห
เออนั่นแหละไอ้เหี้ย
อืม
ทิ้งโซอาโทล่าไปเถอะ
ไม่ครับไม่
<chuckles>
ไม่ครับไม่
ใช่ทิ้งโซอาโทล่าทิ้งโซวาเนตี้ทิ้งทุกอย่างทิ้งไปหมดเลย
ทิ้งโซห้องน้ำทิ้งโซห้องน้ำทิ้งโซทิ้งโซทิ้งโซนิทานทิ้งโซนิทาน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยทิ้งโซห้องน้ำโอ้
เรียบร้อยส้วมมาเป็นแถวเลย <laughs> มาเป็นกองโซหมดโซหมดส้วมเหลือตัวเดียวออกมาเลย
เฮ้ยแล้วมันทำลายทิ้งไง
ใช่อ่ะไปเลยคุณนมิดะ
อะไรนี่ผู้รับใช้แห่งกายาร่วงโรยอารัมกาเป็น
ว่ะ
monster size หนึ่งหน้า1,000หลัง1,000มีสอง critical เป็นเผ่า Legend Dragon call cost จ่ายหนึ่ง gauge นำใบบนสุดจากกองการ์ดเข้า soul การ์ดนี้การ์ดนี้ได้รับ power 5,000และ defense 5,000ตามจำนวน การ์ดในช่อง buddy เหรอ buddy สองใบบวกหมื่นเลยอะ
โอ้หน้าหลังบวกหมื่นว่ะ
ไม่เก่งไม่เก่งยังไม่เก่งเท่าตัว12,000หรอก
ไปต่อเลย
<chuckles>
12,000ทีดีไอ้นี่ใครเอาผู้อุทิศตนชีพจรลงเท้า
<laughs> ชีพจรลงเท้า
คืออะไรอ่ะไม่ใช่ชีพจรรองเท้าแต่รองเท้า
ลงเท้าไอ้ยังดูอ่ะ อ้างมันจะเหยียบกูอยู่ เอ้ยมัน monster size หนึ่งหน้า3,000หลัง1,000มีสอง cri เป็นเผ่า Legend Dragon เมื่อการที่เข้าสู่สนามหากเรามี Legend Dragon ใบอื่นอยู่ได้สอง gauge และ heal หนึ่งไม่ได้ใส่
อืมงั้น
งั้นนะยังไม่ดีนะ
ใบต่อไปการ์ด promo เสือกรีมา
อ้าว ใบนี้ก็ได้ใช้ในนู้นนะเป็น promo เก่าที่รีมาแล้วนะ ก็ถ้าทิ้งก็ได้
ใช่แล้ว
life จั่วก็ท่านเองนะถูกทิ้งนะ
ใช่เอามาเพื่อถูกทิ้ง
ใช่ใช่ ไปต่อเลย
เอาไว้เติมวีรบุรุษในหลุมครับพี่
ใช่ใช่เออใช่ติดวีรบุรุษด้วยเนาะเออผู้อาศัยในขวดน้ำเอา อะไรนะสมลัสมาเหรอสมลัสมา
เออ
สมาลาส
อ่านง่ายๆสมาสมา
สมาสมาลาสมาโอ้โหโคตรเท่ชื่อ
คือมาจากสมาสมา
สมาสมาหรือว่าสมาสมา
สมัสมา สมัสมาเออสมัสมาเออ หน้าสามหลังหนึ่งขี้เดียวนะครับเป็นไซส์ศูนย์เนาะเมื่อการนี้ถูกทิ้งจากบนมืออ้าวทำลาย monster บนสนามผู้แข่งใบหนึ่ง หากเรามี Legend Dragon อยู่บนสนามก็ยิงคู่แข่งหนึ่งหน่วยด้วย
อืมโอเคอยู่
ผมว่ามันน่าจะชื่อสมานะพี่ดูจากคำพูดมันอะดูดิสมาสมาสมา
อ๋อ
<laughs>
อ๋อ
โอเคอ่ะต่อเลยภูผาพังทลาย ใน turn นี้ critical ของ Legend ทุกใบไม่สามารถถูกลดลงด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่งและเมื่อ Legend Dragon ที่มีไซส์หนึ่งต่ำการโจมตี เลือกทำลายการ์ดบนสนามคู่แข่งไม่เกินหนึ่งใบหากทำลายสำเร็จยิงหนึ่งด้วย
อืม
แต่มันบอกว่าใน
เนี่ย intelligent
turn นี้นะ ใน turn นี้ก็เท่ากับว่าถ้าใช้การนั้นยกขึ้นมือแล้วลงมาใหม่ก็ยังติดอยู่
อืม
อ้าว
นั่นครับ
โคตรเก่ง
มีการลด
วิบัติแล้ว
ใบต่อไป
การบึ้มครับการบึ้มครับการบึ้มการยิง
รีพินอีกแล้ว
life ครับอาโตล่าครับ
โอ้เรียบร้อยเลิกเลิกเลิกไม่เล่นครับ
<laughs>
ผมยอมแพ้
เฮ้ยรีมาอีกแล้วไอ้สองเกตนี่
ดีใช่สองเกตของโคตรดีอ่ะใส่ห้องน้ำ
ไรเราผู้ขยันรีมารีมา โอ้โห
โอ้
มหาเวท
รีพินจัง
โอ้มีแต่ของดี
ไว
เลย
ตัดเวทดีมาอีกแล้ว my turn โอ้ no
ไวทัช
อ่ะถัดมาให้เจแพ็กบ้าง
มังกรปีศาจคอนิก monster size 2หน้า6,000หลัง3,000มี1 critical call cost จ่าย1 gauge นำ top กองเข้า soul หากเรามีชีวิต6หน่วยหรือต่ำกว่าไซส์ของการนี้ลดลง2เมื่อการนี้ทำการโจมตีทำลาย monster ภาษาคู่แข่ง1ใบ หากเรามีพลังชีวิต6หน่วยหรือต่ำกว่าถอด soul ทั้งหมดของการ์ดนั้นและ ทำลายการ์ดนั้นแทน
ก็คือถอดโซระเบิดอะ
โอ้ มีมุก
เฮีย
ถ้ามี
โอ้
ต่อโซ
หกต่ำกว่า มี double ด้วยประเด็นเมื่อการที่โจมตีมี double
โอ้ไม่เห็น ไม่เห็นเก่งกว่าการ์ดก่อนหน้านี้เลย
<chuckles>
ก่อนหน้านี้ทิ้งโซ่อะโอ้จบละเลิก
จบแล้วโอ้ยถ้ามันทิ้งตัวนึงก็เก่ง
เปลี่ยน
โอ้โหแบบนี้
เกิน
ไปเปลี่ยนไป
มันก็เก่งไว้พี่
มันเก่งไป
เปลี่ยนไปแขนขวาใหญ่
มาเอาอีกแล้ว
เออโอ้เอาอีกแล้วคุณ
อ่ะคุณเด็กจะแพ็กต่อเลยอ่ะ
มังกรปีศาจ พาโว Monster size 1หน้า4,000หลัง1,000มี1 cri หากเรามีชีวิต6หน่วยหรือต่ำกว่าไซส์ของการ์ดนี้ลดลง1เมื่อ monster มังกรปีศาจที่มีไซส์ดั้งเดิมเป็น2หรือสูงกว่าโจมตีทิ้ง gauge ของคู่แข่ง1ใบและ ชาร์จ1 gauge เราชาร์จ1 gauge
ก็ control ได้เนาะคือการ์ดน่าใส่เยอะเกินอะรู้สึกว่าตอนนี้เริ่มเยอะแล้วมันเริ่มใส่ยากแล้ว
เออมันเยอะไปอ่ะจัดยากนะเนี่ย่
ใช
โอเค Dead
ดีละ
Astray ใบนี้รีมาให้นะฮะดีใครที่หาไปแล้วโชคดีด้วยนะครับใบนี้นะเห็นหลายร้อยก่อนหน้านี้นะ ก็พลังชีวิตเรากลายเป็น3นะไอเนี่ยนะ ไล่การนี้ได้เมื่อพลังชีวิตเราเหลือ4 หน่วย
มันบอกว่า ไล่ได้หากมี 4หน่วยหรือมากกว่า
ใช่4หน่วยต่ำกว่าเว้ย
ไอ้นี่มันเขียนเทคผิด
ฮะ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง นะ อย่างนี้นี่เอง4หน่วยมากกว่านะก็จะทำให้มันเหลือแค่3เนาะก็เอาง่ายๆคือเวลาเราออกมาเป็นเคาน์เตอร์นะจบนะครับกลายเป็น 3แล้วก็ทิ้งการ์ดมันทั้งหมดแล้วจั่ว3ใบนะ
จบ
ก็ลองดู
ดูกากทันตาเห็นเลย ไม่ติดเขาเต้
จบ
การลีอย่าไปซีเรียสการภาคเก่า
โอเคอ่ะต่อไปเลย Diablo Storm นะครับใน turn นี้ power ของมังกรปีศาจทุกใบไม่สามารถถูกลดลงด้วยความสามารถการคู่แข่งได้เมื่อมังกรปีศาจไซส์3โจมตีเลือกทำลายการ์ดบนสนามคู่แข่งไม่เกิน1ใบหากทำสำเร็จทิ้ง gauge คู่แข่ง1ใบนะใน turn นี้นะถ้ากับว่ากี่ใบก็นั่นแหละ นะครับ ไปต่อเลยอ่ะคุณเจตแพ็ก
เดียบอสเดสโทร เป็นเวทมนต์ร่ายการนี้ได้เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตีใน turn คู่แข่งแล้วเรามีมังกรปีศาจอยู่บนสนามเคาน์เตอร์ยกเลิกการโจมตีจากนั้นหากเราชีวิต6หน่วยหรือต่ำกว่าชาร์จ2 gauge แล้วก็ทิ้ง gauge คู่แข่ง2
โอ้ยเก่งอ่ะเริ่มเก่งขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว
เออ มันทิ้งไปเหอะทิ้งแบบไม่ต้องเล่นอ่ะ
กูอย่างเก่ง
ใช่
เออ
นะครับคุณนามิดะลูกรักคุณ
อุ้ย มาแล้วกาเกนทัวเบรดเซนทอ
ว้า
กาก้าขาเป็นม้า
อย่างนี้นี่เอง
monster size 2 power 10,000 defense 3,000มี2 critical เป็นเผ่าดราก้อนและเผ่ามังกรเทพ มี skill คือดราก้อนเราสามารถใส่การ์ดนี้ได้ทุก flag
อืม
เทคพื้นฐานของกาก้าเนาะคอคอยคือจ่าย2 gauge นำไปสุดจากกองการ์ดเข้า soul การ์ดนี้
อืม
แล้วก็มี skill คือ G Boost ครับ เมื่อเริ่ม Attack Phase เล่าใน turn นี้การ์ดทุกใบบนสนามได้รับ Double Attack
อืม
หากเรามีเผ่ามังกรเทพใบอื่นอยู่ใน turn นี้การ์ดทุกใบได้รับ Triple Attack แทนตัวเองมี Move และ soulguard
อืม
นี่ไงทั้งหมดที่มันบอกว่าทำแรงขึ้นมา
ก็อย่างนี้ไงที่มันบอกว่าลุกด้วยเอฟเฟกต์อะพี่
ที่ว่าลุกด้วยความสามารถก็คืออย่างนี้นี่แหละก็คือมันต้องตีเองอะเนาะ
ใช่ แจก triple เนี่ยก็ลิงก์แม่งให้หมดเลยละกัน
โล่ใบเดียวแล้วก็เทคเกิดตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตาม
ตัว เหลือเทคก็ยิงยิงยิงขี้แตก
เก่งจัง
นั่นแหละ อ่ะ
เก่งจังเลย
ถัดมาเลยมังกรเทพผู้ลืมตาตื่นนะครับคาลิเบิร์นกาดราหน้า4หลัง1 2 critical เกตไซส์1ไม่เกตเคาน์เตอร์นะ reboot อุ้ยใน turn นี้เราทำการโจมตี3ครั้งหรือมากกว่า และเรามี G Boot Craft อยู่บนสนามเราสามารถจ่าย1 gauge หากทำ call การ์ดนี้จากช่อง drop เราเดี๋ยวนะขอย้อนกลับไปนิดนึงมันบอกว่าในเมื่อเริ่ม attack โอเคตัวใหม่มาไม่ได้ triple เนาะ สามารถแจงเกหาทำ call การนี้จากช่อง drop ได้หนึ่งครั้งเมื่อการนี้ stand ด้วยความสามารถ
มันบอกจะเกินไหมอ่ะ
การ มันบอกว่าเมื่อเริ่ม attack phase ของเราใน
ในตัว
turn นี้ การ์ดทุกใบก็คือ เมื่อเริ่ม attack phase ของเรา เมื่อเริ่ม attack ก็มันแจกตอนเริ่มไง
อืม
ใช่
เป็นเหมือนกาก้าบวกล้านเปล่าแต่แค่มัน
ลองไปดูนะ เมื่อเริ่ม attack
เออน่าจะเหมือนกันนะ
ถ้า
เหมือนกันแหละเพราะว่าก็แจกทั้งในแท็กฟรีแหละ
ตัวใหม่ ถ้าตัวใหม่มาได้ triple นี้คือสุดเลยนะ
ไม่งั้นในหานี่จะกาคันดีเลยนะ
ใครรู้ก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะทุกคนนะ
ตัดเฟส
มันบอกว่าเมื่อตัวนี้ถูกงัดก็การนี้ได้รับคีย์บวกหนึ่งนะก็แสดงว่ายิ่ง wave หลังยิ่งแรงยิ่งลุกขึ้นมายิ่งแรง
สองสามสี่ห้า
มันจะตีสูงสุด5 ขีเลย
มันจะแรงเกินไปมันจะดูเลยหน้าเลยตาคนอื่นเฮ้ยกาเมามาแล้ว มังกรเทพผู้ลืมตาตื่นกาเมาส์น่ารักมากหน้าสองหลังหนึ่งใช้ศูนย์เมื่อจบการต่อสู้ของการนี้นำการนี้ขึ้นมือเมื่อการนี้
เอาเออกาโม เจอรี่
stand ด้วยความสามารถหากบนสนามเรามีกีบูทอยู่การตู้ใบได้รับอีก 5,000 เอามาทำไมเยอะแยะ
เออไม่ได้ใส่
กลัวกลัวตีอาโซล่าไม่เข้า
ไม่เขาเรียกว่าไงนะเอามาแทนไงก็ G Boot Base มันไอ้ G Boot Base มันเพิ่มพาวเยอะไงแต่อันนี้มัน G Boot ค้ามันตีอาจจะไม่แรงนี่ก็
ใช่
โอ
ต้องมาแจกหาค้นแจก
เอ๊ะ
นะครับ กาอีสตรีม
งั้นน้องก็ยังพอมีประโยชน์
ใช่ได้มี G Boot อยู่แล้วใน turn นี้ของการที่ทุกใบไม่สามารถถูก rest เอาแล้วห้ามไม่ได้แล้วไม่ถูกกลับขึ้นมือเอาแล้ว ด้วยความสามารถเมื่อพลังกรเทพบนสนามเรา stand ด้วยความสามารถได้ life หนึ่งโอ้โห triple attack ทั้ง
เก่ง
เก่งเก่ง
สนามหนึ่ง life หนึ่ง life หนึ่ง
เอาไปใส่จีบูเต่าก็ได้
life หนึ่ง life นั่นแหละครับท่านผู้ชม
เก่งเกินรับไม่ได้
อ่ะอุนามิดะ
ใบต่อไปเนาะดาบแสงมังกรเทพกาไลเลเปีย
นะ
โอ้ item นอเผ่ามังกรเทพอาวุธมี power 6,000มีสองคริวิปคอจ่ายหนึ่ง gauge หนึ่งเลือดหากเรามีดราก้อนอยู่ในสนามการ์ดนี้และ monster เผ่ามังกรเทพทุกใบยังไม่ถูกทำลายไม่ถูกนำ กลับขึ้นมือไม่ถูกทำลายและไม่สามารถถูกยกเลิกได้อ๋อ
ไม่ถู กใบอ่ะ
กันใบกันทำลาย โอเคอีกเด้งหนึ่งคือ คล้ายๆดาบเล่มแรกอะไอ้กา Twin Saber ที่มันบอกว่าถ้ามี G Boot Craft อยู่มันอันนี้มันเป็นอะไรอะจะ stand มอนเราแทนเออ
เฮ้ย stand monster ของก็เทพทุกใบบนสนามของเรา
ใช่ไอ้นู้นมัน call มอนไงของ G Boot Base อะไอ้นี้มัน
แต่นี่มันเกินไปนะอันที่มัน
stand มอน
stand หมดบอร์ดเนี่ยมันเกินไปนะ
มันเน้นไป กาก้า OTK
นั่นแหละก็ไอตัวเมื่อกี้ที่บวก cri มันก็ได้เพิ่มอีก wave หนึ่ง
เออนั่นแหละ
<laughs> เป็น 6 cri
ขี้ เบิ่มเบิ่ม
นั่นแหละครับ
เอ้ยยุคนี้ตัดเฟสเยอะจะตาย
โอเคอ่ะ เทพอัคคีอ้าวคุณนามิดาอ้าวลูกรักคุณ
มาละที่
เทวกีแมกมาฮอลลัสเป็น monster size 1หน้า8,000 defense 5,000มี2 cri เป็นเผ่าดราก้อน Legend Dragon แล้วก็ไฟ มี skill เป็นดราก้อนใส่ได้ทุก flag แล้วก็มี double buddy เป็นเทพน้ำแข็งฟีซ่าคอรัส ก็จะมีอีกใบอยู่ในช่อง buddy ได้เนาะ call cost คือจ่าย2 gauge skill คือ double buddy gift เมื่อการนี้เข้าสู่สนามจากความสามารถของไอ้น้ำแข็ง ทำลายการ์ด บนสนามคู่แข่งไม่เกิน2ใบและจั่ว2 อีกเทคนึงคือ
คำถามครับถ้าทำลายไม่ได้ได้จั่วไหมครับ
ได้จั่วดิ
โอเค
ได้จั่วได้จั่ว
มันบอกว่าไม่เกิน2ใบอะไม่จิ้มก็ได้นี่
โอเค
อีกเทคนึงคือเมื่อเริ่ม attack phase ของเราหากบนสนามเรามีไอ้น้ำแข็งอยู่ใน turn นี้ดากอสไซส์1ทุกใบได้รับ Triple Attack
อ้าวไม่ต้องจีบูทเบดจีบูทครับอะไรทั้งนั้นทุกตัวได้ triple เลย
เก่งจัดอะ
<laughs> นะครับอ่ะอีกข้างหนึ่งต่อเลย
ไปต่อไปนะเทพน้ำแข็ง ฟีซ่าฮอลัสเป็น monster size 1 power กับ defense จะสลับกับตัวเมื่อกี้เนาะหน้า 5,000 defense 8,000 มี2 cri เป็นดากอส Legend Dragon แล้วก็น้ำมี skill เป็นดากอสใส่ได้ทุก flag แล้วก็มี double buddy เป็นไอไฟ call cost เป็นจ่าย2 gauge เนาะมี skill คือ double buddy call เมื่อการนี้เข้าสู่สนามจากความสามารถด้วยเข้าสู่สนามด้วย buddy call เราสามารถทำการ call ไอไฟจากบนมือโดยไม่ต้องจ่าย call cost แล้วก็ดากอสและราชาทุกใบบนสนามไม่ถูกทำลายไม่ถูกนำกลับขึ้นมือด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่ง
โอ้
ก็ถือว่าเก่งเนาะ
ทำลายการดิ้งอีกตัวก็แจกคู่
ใช่กันใช่ถือว่าเก่ง โล่หลักแห่งการป้องกันเสริมนะครับ
ไป
ควาคานนะหน้า3หลัง3 2คลิกเวทมนต์ที่มีคำว่าโล่ในชื่อการ์ดที่เราไล่ไม่สามารถถูกยกเลิกนะเมื่อการ์ดนี้ถูกทิ้งจากบนมือด้วยความสามารถก็งัด Legend Dragon ทุกใบในช่อง buddy ของเรา
โอ้ก็จะใช้
อืม
skill buddy call ได้อีกไง
ใช่
อืม
อ่ะ บัลลังก์ชี้เป็นชี้ตาย Hieratic Throne นะครับหน้าศูนย์หลังศูนย์ศูนย์หมดทุกอย่างนะครับจ่าย gauge หนึ่งเป็น equip นะสวมใส่ไปนะครับขึ้นนั่งบัลลังก์เมื่อ Dragon บนสนามของเราออกจากสนามสามารถนำการ์ดนี้ลงช่อง drop ได้หากทำการ์ดนั้น1ใบยังคงอยู่ต่อเนาะแล้วมีแอคสามารถเลการ์ดนี้หากทำดูใบบนสุด5ใบนำ monster legend ไม่เกิน1ใบขึ้นมือที่เหลือเรียกได้
โอ้
ใช่
หาของเรื่อยๆ
ที่ผมบอกว่ามันมีสล็อตใส่แหวน
ก็อันนี้น่าสนใจกว่านะครับเห็นบนเก้าอี้ไหมข้างบนมันจะมีดวงตาพันปีเนาะนั่นแหละ นะครับ
<chuckles> ดูเขาตี
นะอุ้ยถ้าอันนี้ต้องให้คุณอมิดาแล้วภาพมันฟูเหลือเกิน
แย่ อะไรเนี่ยแสงต้องห้าม อะไรทวิเทวะ แอคทาไฟโด
อะไรครับเนี่ย
คือยากจัง
เป็นไม้ตายเนาะเป็นเผ่าดราก้อนได้เลเจนด์ดราก้อน
เดี๋ยวขอปรับภาพนิดนึงให้คนดูมองเห็น
นี่ full art แสบตายัง คุณทั้งจ้าซะเหลือเกิน
จ้ามาก
รายการนี้ได้หากเรามีดากอนและราชาอยู่ในสนาม cast cost จ่าย2 gauge สร้างความเสียหายสำหรับคู่แข่ง2หน่วยตามจำนวนดราก้อนบนสนามเรา หลังจากนั้นจบ final
ก็
อ๋อก็คือไล่นี้เสร็จก็คือไม่สามารถเคาน์เตอร์อะไรต่อได้เลยคือจบ
สี่
final ไปเลย
จะให้กูเล่น FTK อะ
ใช่ ก็สร้าง 2แล้วก็ยิง2
เฮ้ย
4 6ป่ะ จำนวนดากอนบนสนามก็2ตัวเนาะเต็มที่ก็2ตัว
สองตัวก็ยิงสี่ก็หกใช่ไหมแล้วมันอาจจะมีอะไรเพิ่มคีย์แปลกๆอีกเนาะ
ก็6 ก็ว่ากันไปนั่นแหละนะครับเป็น secret เนาะ
พี่ไม่ใช่ว่าเป็นตีแค่สี่แล้วบอกว่าสร้างสองหน่วยตามจำนวน monster ดราก้อนบนสนามเราอะ
ก็สี่ไง wave แรกเราตีสองคีย์ไงแล้วเราก็ยิงอีกสี่
อ๋อ
ใช่
นะ
ใช่
ใบต่อไปก็วัยรุ่นแขนขวาใหญ่
คือ แรงมากนะอ่ะเดี๋ยวไปดูใบต่อไปกันนิดนึงเดี๋ยวขอปรับอันนี้ก่อนคนจะได้กลับไปดูได้เต็มๆโอเคอ่ะเฮ้ยนี่ให้คุณเจ็ตแพ็กเลย
วัยรุ่น
มังกรปีศาจอะไรเนี่ย ราราไพ
นังก็ปีศาจจะอะไรวะศาสตร์ราพนาอะไรช่างมันเถอะแบเรียล
ราพนาศูนย์ ราพนาศูนย์ไปเรื่อย
เบเรียลเรียกง่ายๆว่าเบเรียลแล้วกัน เป็น monster size 3หน้า13,000หลัง13,000มี3 cri call cost จ่าย3 gauge การ์ดนี้บนสนามไม่สามารถถูกทำลายกลับขึ้นมือและ critical ไม่สามารถถูกลดลงได้จากความสามารถของการ์ดคู่แข่งหากเราชีวิต1หน่วยการ์ดนี้ได้ penetrate และ critical ของการ์ดนี้กลายเป็น666มี move และ triple attack
ใช่ครับ666ขีด
มันขาดอย่างเดียวนะคือมันตียกเลิกได้เท่านั้นเองแต่มันต้องหาวิธีการทำยังไงก็ได้ให้มันตียกเลิกไม่ได้
อ๋อมันมีเวทหนึ่งป่ะพี่ที่ผมเคยเห็นอยู่อะมันลายปุ๊บมันเลือกมอนหนึ่งของเราหนึ่งใบอะตีมอนเขาห้ามเคาน์เตอร์เคยเห็นอยู่
นั่นแหละแต่ว่ามันไม่มีในกล่องนี่ไงประเด็นคือมันแพงแล้วตอนนี้
ใช่ใช่
มา my turn แน่
ใบละสาม
มา my turn แน่ my turn มาแน่
เฮ้ย อีกแล้ว
อีกมาก็ดีนะพี่อยากเล่น
<laughs> ใช่
ไม่อยากคุยถึงคนคนนั้นเลยอ่ะรีตลอดอ่ะ
อยู่
นั่นแหละครับอ่ะโอเคไปดูใบถัดไป มันก็ปีศาจบุเทโรนะไซส์2หน้า5หลัง4 2คลิกนะครับเคาน์เตอร์หากเรามีมังกรปีศาจอยู่บนสนามเลือกการ์ดบนสนามคู่แข่งไม่เกิน2ใบสามารถทิ้งการ์ดบนมือเราได้ถ้าหากทำใน turn นี้การ์ดที่เลือกนั้น power -10,000 เนาะก็คือตีกากเลือด จากนั้นหากเรามีพลังชีวิต1หน่วยใน
อืม
turn นี้การ์ดนั้นได้รับ critical -3ด้วยนะชี้2ใบ -10,000 -3นะ
อืม
นะครับ
วันโปรด
นะครับนี่
มันจะได้ใส่ก็มันเป็นไซส์สองอะ
ใช่
มันไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันนะต้องลองดูมันทิ้งจากมือนี่ อ๋อไม่ใช่นี่
มันอยู่บนสนาม
ไม่มันต้องอยู่ในบอร์ดแล้วก็ทิ้งมือตัวเองว่า
ใช่ใช่มันต้องอยู่บนมือนะ นั่นแหละ
อืม
โอเคไปต่อ
สามารถทิ้งการ์ดบนมือได้เออนั่นแหละมันต้องอยู่บนสนาม
ใช่ใช่มันต้องอยู่บนสนามมันต้องอยู่บนสนามใช่ต้องอยู่บนสนามเนาะ อ่ะ negative survive นะครับนะไล่กันนี้ได้มัน ระหว่าง turn คู่แข่งแล้วเรามีมังกรปีศาจอยู่บนสนามแต่สังเกตนะใน turn นี้พลังชีวิตของเราจะกลายเป็นอ่ะหากพลังชีวิตเราจะกลายเป็น0พลังชีวิตเราจะกลายเป็น1แทนโอเค ก็มีการกันชีวิตได้อยู่ จ่าย2 gauge นี่คือไม่แพงมากสำหรับการ์ดที่ gauge เยอะแยะหมด
ใช่ใช่เห็นแล้ว
พี่ครับพี่เคยโดนซ่อมห้าหน่วยจิ้มเปล่าครับ
ไม่รู้ครับไม่รู้ครับ
เออ
ห้ามทุบเลยนะครับเพ่
กลายเป็น0นะครับกลายเป็น1แทนนะครับ อ่ะโอเคจะแท็กต่อเลย
ร่มทมิฬแห่งความมืดนิรันดร์อันเบล เป็น item หน้าสามที่หนึ่ง equip cost นำมังกรปีศาจดราก้อนบอลสองใบเข้า soul และจ่ายสอง gauge พลังชีวิตเราจะไม่ได้รับความเสียหายจากความสามารถของการ์ด
อืม
หักของการ์ดเหรอมันไม่ได้บอกว่าของการ์ดคู่แข่ง
น่ะ ใช่ของการ์ดคือทั้งหมดเลยอ่ะ
โอ้ก็มันเอ้ยแต่ขอแคสคอร์ไม่นับใช่ปะ
ไม่นับ
จ่ายเลือดอ่ะมันไม่ใช่ได้รับความเสียหายนะ
หากเรามีพลัง
จะจ่ายเลือดจะจ่ายเลือดมันไม่เหมือนกัน
หากเรา อืม หากเราชีวิตหนึ่งหน่วยการนี้ได้ power +10,000และอีก+2
เสียงน้องเบาไปเมื่อกี้
เมื่อการนี้โจมตีทิ้งคู่แข่งหนึ่งใบจากหนึ่งหน่วยจั่วหนึ่งใบแล้วเลือกทิ้งการ์ดบนมือคู่แข่งหนึ่งใบมี double tap แล้ว
อ่ะ อืม สรุปง่ายๆนะใบนี้นะมันบอกว่า เราไม่เจ็บจากความสามารถการนะพวกแพนพวกยิง life อะไรเงี้ยคือจบไม่ได้ตอนเหลือหนึ่งเนาะง่ายๆเลยนะแล้วก็
อืม
แต่จ่าย life เองก็ตายนะการนี้ได้รับ power อีก10,000แล้วก็2 คีย์ด้วยแล้วก็เมื่อการนี้ตีทิ้ง gauge คู่แข่งหนึ่งไว้หากเรามีชีวิตหนึ่งก็คือจั่วหนึ่งด้วยแล้วก็ทิ้งการ์ดบนคู่แข่งหนึ่งด้วยนะครับก็ถือว่าเก่งมาก
เอ้ย แบบนี้ก็โดนไล่ไม้ตายได้ป่ะพี่ไม่ได้ใช่ป่ะ
ไม่ตายความเสียหายไม่ตาย
ไม่ได้มัน
อืมโอ้โห
ใช่แค่ติด
ก็ ใบต่อไปเจ็บตาเหมือนกัน
item เท่านั้นแต่ item เอา item มี soulguard โอ้โหจบแล้ว อุ้ยเต็มสนามอีกแล้ววูฟู
ใช่ที่มีโอกาส
เอ
แสบตาอุ้ย เดี๋ยวขอ
จ้า
ขยับนี้นิดนึง ตัวเจ้ากล่องการ์ดนี่มันบังเทคนะขออนุญาตขยับกล่องนิดนึง
ฟังแล้วเหลือเกิน
วืบมาเลย jetpack
Eradicate Aven เป็นมังกรปีศาจเป็นไม้ตายไอ้เทพ ว่าติดฟักพี่ดูมุมซ้ายบนพี่
item ตื้อตื้อดื้อดื้อตื้อตื้อตื้อ
มันต้องเป็นไม้ตายไม่ใช่เหรอ
<laughs> นั่นแหละ ได้กันนี้ได้เมื่อเราทำการโจมตี
ได้การนี้ได้เมื่อเราทำการโจมตีตั้งแต่2ครั้งขึ้นไป1
ต่อเลย
attack นับเป็นโจมตี1ครั้ง cast cost จ่าย2 gauge เลือกมังกรปีศาจสาวหนึ่งใบสร้างจ่ายใส่เป็นคู่แข่งตามจำนวน critical ของการ์ดที่เลือก
โอเคเข้าใจแล้ว
นี่666
ไปเลย666ย่า
ทำไมเขาถึงได้บอกว่าสองเวฟไง
นั่นแหละ
เฮ้ยแต่เบเรียลมันตีได้3ครั้งนี่
ใช่
อืมก็มันกัน
มัน
FTK ไง
อ๋อ
อ๋อ ที่สกอร์การโจมตีอ๋อ เข้าใจ
อย่างนี้นี่เอง
แล้วเขาก็จะเอาหุ่นเชิดไซส์ศูนย์มายืนแล้วก็เชิดคู่แข่งอะไรเงี้ย
ไม่ครับไม่สน
จบแล้วโอ้จบ
โอเคในชุดนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างหลังกล่องของเจ้าม้ายูนิคอร์นนะ <laughs> หลังแดง
ไอ้โถนี่
เฮ้ ยพี่ตรงดูไอ้หลังกล่องของเบเรียลดิพี่เหมือนเห็นบั๊กว่ะ อะไรวะ
อุ้ยสวยนะเนี่ยเฮ้ยสวยนะเนี่ย ฮอรัสเนี่ยกับวีซ่านี่สวยเลย
ออรัสมันเป็นขอบทองด้วยมันเอามาต่อกันได้โคตรเฟี้ยว
เป็นต่อตอนนี้เป็น original
กูว่าเบเรียวไม่งแอบ spoil การ์ดอะไรอยู่ข้างหลังแน่เลย
เออ
ทำไมมันดูแปลกๆวะ
<laughs> นะ
อี
เบเรียสวยนะครับเบลลี่มีแบบเดียวนะแต่ว่าฟีซ่าฮอรัสนี่มีอย่างละ2เนาะแล้วก็มีกาก้าเป็นหลัก นะครับโอเคสำหรับชุดเจ้าจีบูท ครับก็หลักๆในกล่องนี้นะที่จะเห็นกันเด่นๆคือจีบูทครับที่มาใหม่นะครับที่มีความสามารถในการ stand สารพัดประโยชน์นะฮะแล้วก็มีในเรื่องของ Double Buddy ที่มาใหม่นะครับที่จะตุ้มตาม นะมีโล่กันโล่อะไรที่เอามาเล่นลูกเล่นมากขึ้นนะครับยิ่งเก่งยิ่งยิงหลายเก่งถัดมาก็เป็น Darknet นะที่รู้สึกว่าจะมาสุดๆเลยนะกับ666 คลิกนะกับการยิง critical ใส่ life คู่แข่งนะ แล้วก็มีวิธีการปิดอื่นด้วยการตีได้เหมือนกันนะครับต้องไปหาการนั้นเอาเองนะแล้วส่วน legend อื่นๆก็เสริมพอสมควรของปากคอไม่ได้เก่งอะไรมากมายแต่หลักๆก็จะเป็นประมาณ3สายนี้ละกันนะครับประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไปด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
ไอ้บุย
ไป